ผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อม
สารพัด
ผัก ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ฝนก็ตก
เลือกเอาเด้อ
เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู
ของมันแกน
โอ้ย หนาว ฝรั่งก็จะถามว่าพวกเธอมาทำอะไรกัน
อืมคือว่าเฮามานั่งกินน้ำหมู่บ่ได้เด้อ
ฝนตกกระใจรักได้เฮาก็ได้
ใจรักเว้ย
ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า เก็บไปดอง
ดองแล้วมาเอาไปกินเด้อค่ะสิดอง บ่มีตู้เย็นใส่เด้อ
มันเริ่มแก่แล้วเนาะ เริ่มเป็นดอกละ อ่ะ พี่จ๋า
เก็บไปเก็บมาอยู่หัวทิ่มลงไปข้างล่างเด้อ บ่เอาเด้อ
เบรกไว้เด้อ ตกลงคลองเด้ อ้าว ฝนเริ่มตกแล้ว
มาเก็บเห็ดฝนตกปันเฮ็ดนาเลยเว้ย โอ้ พี่น้องเลย
ตกอยู่นี่หนาวแท้เด้อ
เน่ามันจะไตแข็งเลย
อ้าวอย่าเพิ่งตกใจเย็นๆฝนเอ้ย ผู้ไปเอาถุงยางมาง่ายบ่น้อเนี่ย
อย่า อย่าเฝ้าเก็บนี่ในถุงข่อยนี่ข่อยเก็บมันอยู่บ่มีหม้องใส่
มีบ่
นี่ข่อยเก็บ
แล้วว่าเราสิขี่รถมาแป๊บเดียว
บอกมันให้เอาถุงมานำบ่ล่ะ
เราเอามา เดี๋ยวสิเอาถุงมาให้
บ่เอามามันสิไล่คอมันไปเอาคืนเลย
เห็ดหูหนูสวยๆ ผักอันนั้นก็เก็บมาแล้วอยู่
ปวดหลัง
<laughs> เดี๋ยว
นั่นน่ะต้นนั้นทั้งต้นเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะขึ้นอุ้ย พุ่นน่ะไอ้นี่ปีนขึ้นไป
ต้องเอาไม้นั่น เอาไม้สอย เอา นะ เห็ดหูหนูสวยๆ
ไทยแลนด์นี่บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่หมาหมาแม่อัดจัด
จักสิเก็บใส่อีหยัง
บ่บ่อยมันเอาถุงมาเผื่อแน่
เอาแล้วว่าเราสิเอาถุงมาอยู่ในรถเรานั่นถุงบ่อึด
เออมันใส่ผักเนี่ยผักข่อยเนี่ย
นั่นละเต็มเลย
ผักเฮาเนี่ย
นี่ละมือเอาอันมือบ่เอาถุงมาน่ะเห็นสุอย่างสุแนว
อืม ไรสิคิดสิฝันเนาะ
มือเอาถุงมาบ่มีอหย่างจักอย่าง
สิคิดสิฝัน
โอ้ย เห็ดหูหนูเจ้าค่ะ
ไอ้ ดอไอ้ส่งไอ้ เมียงข้ามไปให้ลูก เอาเอาไอ้บักทั่วดินไปน้ำบักทั่วดิน